สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งหลักประหารศาลพันท้ายครับพี่น้อง นะครับ เนี่ยพาเบิ่งจุดหลักประหารนะพี่น้องนะ
ค่ะก็อนุโมทนาสาธุยอดบุญนะคะขึ้นมาที่ 7,000 บาทแล้ว
นะครับคือหลักประหารครับพี่น้อง
ยอดบุญนะคะขึ้นมาที่ 7,000 บาทแล้วอนุโมทนาสาธุท่านผู้ใจบุญใจกุศลเดินมารับไก่มงคลแล้วบอกว่าไก่มงคลน่ารักดี ท่านผู้ใจบุญเห็นว่าไอ้ไก่มงคลน่ารักดีแบบเจ้าหนูตัวน้อย เอาไปบูชาเลยนะคะไปเรียกเงินเรียกทองเจ้าหนูตัวน้อย
นี่แหละครับถ้าที่มาบูชาหลักประหารก็
เอาได้เลยค่ะก็อนุโมทนาสาธุท่านผู้ใจบุญใจกุศลเห็นไก่มงคลและเห็นไก่มงคล
มาได้เด้อครับพี่น้องเด้อที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ นี่หลักประหาร ที่ พันท้ายนรสิงห์ได้โดนประหารณจุดนี้นะครับพี่น้อง
เดินมารับไก่ บอกว่าไก่น่ารักดีแล้วกลับไปบูชาเลยนะคะเจ้าหนูตัวน้อยบอกจะเอาไก่ไปย่างแล้วไม่ได้นะคะเจ้าหนูตัว
ก็เป็นตำนานเล่าขานกันมาเนาะครับพี่น้องเนาะ